Toyota Corolla Altis 1.6E CNG แท้โรงงาน ราคาไม่ถึง 300,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ช้าหมดอดรถไม่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งมาถึงกันเลยยังไม่ได้มีการปรับสภาพหรือว่านำมาตั้งขายแต่อย่างใด ก็รีบนำมารีวิวให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาหรือว่าตามหานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นรถนะคะซีดาน4ประตูนะคะ ที่ได้มีการติดตั้งแก๊สจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเราได้มีการตรวจเช็คระบบแก๊สนะคะ เพื่อความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะนี่สำหรับตัวรถที่อยู่ข้างๆของนุ่นนะคะ ก็จะเป็น Toyota Corolla Altis นั่นเองนะคะคันนี้เป็นรุ่น 1.6 ตัว E นะคะ CNG แท้โรงงานเลยนะคะคันนี้นะผลิตปี 2010 จดทะเบียนปี 2011 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 235,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็หากไม่สะดวกมารับรถนะคะ ทางเราก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะคะ ก็มาเรามาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับอัลติสโฉมนี้นะคะ จะเป็นรถปี 2010 นะคะ ก็จะเป็นภาษาติดปากเขาเรียกว่าโฉมหน้าแบนใช่ไหมกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียม 2 เส้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของ Toyota เองนะ เครื่องยนต์อึดถึกและทนอะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการเยอะมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะนี่ขนาดรถปี 2010 นะคะ ดูชุดโคมไฟของเขาสิยังใสยังใหม่อยู่เลยนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่เลยเนาะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีการติดตั้งไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมยังเป็นปกติอยู่เลยนะคะมาต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ ก็ตัวนี้นะเป็นล้อเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะได้เป็นล้ออลลอยนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะได้เป็นขนาด 15 นิ้วเป็นแม็ก 5 รูของแท้จาก Toyota เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทาน สามารถรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยเนาะนี่มาพร้อมกับยาง Firestone ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ จะเป็นยางสัปดาห์ที่ 39 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้ายางเองนะดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคะ ก็ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยเนาะ มาถัดมาเรามาดูกันที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะก็จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านแก้มซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเขานะคะนั่นก็คือ VVTi นั่นเองถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะตัวนี้เนี่ยเวลาพับหูกระจกมองข้างจะเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะมาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะคะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยแล้วก็ตัวกระจกทุกบานของเขานะคะก็มีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะขนาดความหนาของฟิล์มถือว่ากำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปเนาะสำหรับตัวกระจกทุกบานนะคะนี่ให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์แบบนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวยืนยันและบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนมาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะตัวนี้นะจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเลยเนาะนี่แล้วก็ด้านล่างเห็นไหมคะตัวรถคันนี้นะคะมีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยก็ถือว่าเป็นการติดตั้งสเกิร์ตที่ค่อนข้างเข้ากับตัวรถนะคะแล้วก็ด้วยกับสีของเขาเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะไม่เคยผ่านการเป็นรถแท็กซี่มาอย่างแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดนะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลยแล้วก็สำหรับ เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถ2ระบบเลยนะคะจะเป็นทั้งเบนซินแล้วก็จะเป็นตัว CNG โรงงานนะคะซึ่งเวลาเติมแก๊ส CNG ก็คือจะเติมที่เดียวกับที่เติมน้ำมันเลยเพราะว่าตัวนี้ก็คือผลิตมาเฉพาะเลยนะคะเป็นรถ2ระบบนะคะมีการแยกหัวฉีดค่อนข้างชัดเจนเลยสบายใจได้เลยนะคะปลอดภัยอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ไฟด้านท้ายของเขานะคะสำหรับโฉมนี้เนี่ยจะได้ไฟท้ายที่เป็นในลักษณะของทรงกลมนะคะก็จะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยมาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นของเขานะนั่นก็คือ 1.6E CNG แท้โรงงานด้วยเนาะคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนี่ทำมาจากวัสดุโครเมียมเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะถัดมาด้านขวามือก็จะเป็นรุ่นของตัวรถคันนี้นะนั่นก็คือ Corolla Altis นั่นเองนี่แล้วก็ดูกระจกบานด้านท้ายของเขานะคะก็มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะเท่านั้นยังไม่พอด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะให้ถึง2จุดเลยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะเวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ย ก็จะทำการเตือนนะให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองเนาะเดี๋ยวต่อไปนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมท ตัวนี้นะใช้กุญแจไขจากด้านท้ายได้เลยนะ นี่มาเรามาดูพร้อมๆกันอันนี้หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะนี่สำหรับห้องเก็บสัมภาระของเขาคือปกติแล้ว Altis นี่จะเป็นรถที่แบบมี body ภายในกว้างนะคะแต่ด้วยกับตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของถังแก๊สนะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ทำให้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างจำกัดเนาะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกับอะไหล่สำรองพวกนี้นะเราจะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะเป็นอุปกรณ์ที่มีไว้ติดรถนะคะไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองนะคะสำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหม รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลย เม็ดอาร์ตทุกจุดก็อยู่ครบนะคะ อันนี้คือไม่ต้องห่วงเรื่องจมน้ำเรื่องน้ำท่วมนะคะ เราไม่นำเข้ามาขายอย่างแน่นอนนะ ไปดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันน็อตฝากระโปรงสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลย ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยเห็นไหมน็อตก็สีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงซีลยางยังนิ่มอยู่สภาพดีนะคะนี่ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเขาจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ toyota แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่เคยโดนชนท้ายนะคะ ไม่เคยถอดเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เห็นไหมสภาพดีมากเลยนี่ขนาดรถ 10 ปีแล้วนะคะ แต่สภาพยังเนียบย้ำว่าไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนไปเข้าไปดูออปชันภายในกันดีกว่า มาเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันเนาะ เข้ามาแล้วเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยดีกว่า นี่นุ่นให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์นะสำหรับตัวรถคันนี้ปี 2010 จดทะเบียนปี 2011 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 175,805 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่มีเขี่ยไม่มีกอไมล์นะคะ ถือว่าการใช้งานของเขานะ เมื่อเฉลี่ยตามอายุของรถแล้วก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนั่นเองเนาะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวน 1 คู่หน้านั่นเองสำหรับตัวเครื่องเสียงของเขานะคะ จะได้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลย สามารถฟัง CD วิทยุ FM AM ได้นะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ มาพร้อมระบบแอร์อนาล็อกนะ ปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมินี่ปรับได้ตามใจชอบเลย มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ เห็นไหมสภาพเบาะยังเนียบอยู่เลย ผ้ายังตึงเป๊ะอยู่เลย ซึ่งข้อดีของเบาะผ้าเองนะนุ่นบอกเลยว่าระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะนุ่นบอกเลยว่าของ Altis เองอ่ะเป็นรถที่แบบมีบอดี้ภายในกว้างนะคะ นั่งได้แบบสบายเลย แล้วก็ตัว Altis นะ ของเขาออกแบบมารองรับผู้โดยสาร 3 ท่านเห็นไหม เพราะว่ามีสาย belt ให้ 3 เส้นก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนั่งได้สบายเลยนะคะ เพดานด้านบนก็ค่อนข้างสะอาดไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยเนาะอ่ะสุดท้ายที่เราจะไปดูกันก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไป เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า นี่ตอนนี้นะคะก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยสำหรับตัวโฉมหน้าแบนนะคะและยิ่งได้เป็นรถ2ระบบนะคะระบบที่มาจากโรงงานแบบนี้ด้วยก็สบายใจได้เลยนะคะ มาเราเข้ามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันเนาะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะมาพร้อมกับระบบหัวฉีดที่แยกออกมาจะเป็นในส่วนของระบบตัวแก๊ส CNG นั่นเองซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นที่มาจากโรงงานเลยนะคะตัวเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยเนาะ ไปดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะก็น็อตฝากระโปรงเห็นไหมคะว่าสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยค่อยๆไล่มาจะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านซ้ายแล้วก็เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งนี้เห็นไหมสภาพดีเนียนกิ๊บเลยนะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานมาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะคะนี่เห็นไหมคานซ้ายเดิมๆเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายและคานด้านหน้าสำหรับคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและตัวคานด้านขวาเห็นไหมนี่อันนี้จะเป็นคานด้านขวานะเห็นไหมเดิมแท้จากโรงงานเลย มาจนถึงน็อตแก้มฝั่งด้านขวาก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับและน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยเนาะนี่ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Toyota ปั๊มไว้แบบนี้นะคะเพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานแล้วก็สติกเกอร์3จุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอก.สติกเกอร์สีและสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน3จุดอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะอันนี้คือเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะว่าจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะตัวเล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ นี่ก็ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวรถที่นุ่นนำมาเสนอวันนี้นะคะก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นั่นเองนะคะรุ่น 1.6 ตัว E CNG นั่นเองนะคะเป็นปี 2010 จดทะเบียนปี 2011 นะสำหรับตัวรถคันนี้นุ่นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 235,000 บาทนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะรีบติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะช้าหมดอดรถไม่อยู่นะคะก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้นุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ